ลั่นลั่น ลั่นลั่น พอไม่ต้องพูดเลยอะไรเยอะคือได้แน่นอน จบไม่มีแสงแบบนี้คือได้ร้อยเปอร์ สีเขียวๆด้านใน Rafa Silva กับผมอีกแล้วครับ kaling วันนี้เราจะมาล่าแพ็ค Player of the Week กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับโดยเราจะมาล่าใครบ้างนะสัปดาห์นี้เราจะมาล่าลิเจมครับ Rafa Silva ครับสองตัวนี้พอนะขอแค่สองตัวนี้พอนะถ้าแบบไม่ได้จริงๆขอเป็นอีสโก้ก็ได้นะ ขอเป็นอีสโก้นะครับสามตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูทีมเราก่อนนะครับว่าทีมเราขาดตำแหน่งไหนบ้างนะในสำหรับ ไอ ดี นี้นะ มาเราจะได้ใครกันบ้างครับ ส่วนตัวขาดมันไม่ได้ขาดตำแหน่งไหนอะขาดกลางลุกไป กลางลุกก็ได้พวก Rafa Silva มาก็ยังถือว่าดีนะ มาล่ากันก่อนเลยครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ มาดูกันครับว่าผมจะได้ตัวอะไรครับ ใครมีสูตรเด็ดๆพิมพ์มาได้นะตอนนี้คือ live stream ในแอป TikTok อยู่นะทุกคนใครที่อยากมีมาบอกทรงบอกสูตรเปิดแต่ละสัปดาห์มาบอกกันได้นะมาจ้าฝากกดติดตามกันทุกช่องทางด้วยเด้อ มา มาหน่อยมาหน่อยตัวนี้ ขอสูตรก่อนแล้วกันขอสูตรแบบว่าสูตรฟรีคือได้เลยทีเดียวลั่นๆ ตัวเดียวออก Rafa Silva Rafa Silva จบไป จบไปตัวเดียวออกลั่นลั่น ลั่นลั่น ลั่นลั่น พอไม่ต้องพูดเลยอะไรเยอะคือได้แน่นอน จบไม่มีแสงแบบนี้คือได้ร้อยเปอร์ สีเขียวๆด้านใน Rafa Silva บาเยิร์นว่ะ เอ้ยไอตัวนั้น <laughs> กูท้อ เอาเจ้าหนูวัยสิบแปดว่ะไอ้เหี้ยหน้ามึงแก่ไปเยอะเลยอ่ะวัยสิบแปด ตัวนี้ไม่รู้จักชื่อว่ะทุกคน โอ้ได้บาเยิร์นมาว่ะ มาก่อนเลยตัวแรกบาเยิร์น จะร้องไห้ โอ้โหตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายก่อนเลยครับ น่าสนใจนะลีเจมส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจครับโอ้โหมา เปิดโค้งๆเข้าหัวลีเจมอ่ะดูทรงแล้ว มาขอหน่อยขอหน่อยลีเจมไปจบๆไป ตัวเดียวเลยไปลีเจม ลีเจมลั่นลั่นลีเจมลั่นลั่นขอสูตรหน่อยขอสูตรหน่อยใครเข้าใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอสูตรลีเจมหน่อย ไป ลีเจมจบแค่นั้นแหละ ตัวเดียวจบ ลั่นลั่นให้เด็กมันดูวิธีการได้ลีเจมเสื้อฟ้าๆไป เฮ้ย อ่ะเฮ้ย ไงเรา ของแท้มาล่ะ ของแท้มาล่ะ ของแท้แท้วะ ของแท้ โอ้โห ของแท้แท้วะโอ้โห ผมได้ครับตันร้อยใช่หรอต้องบูทโค้ชชาบี้ปะ เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูก่อนขอดูก่อน เฮ้ยเวอร์นะรีเจงรีจงรีเจมนะ ได้แบ็คขวามาแล้วว่ะไอดีนี้ว่ะแบ็คขวาตึงๆว่ะ รีจงรีเจมนะทำเป็นเล่นนะ ตันเก้าเก้านะอันนี้บูทโค้ด position แปดแปดนะถ้าบูทโค้ชชาบี้น่าจะตันร้อยใช่ โอ้โหเฮ้ย ทำเป็นเล่นนะตัวนี้นะ ของแท้ว่ะลิเจมมาแล้วไปต่อไป Rafa Silva ไป ขอรีวิวสองตัวในทีเดียวเลยอะ Rafa Silva จบไป ลิเจมมาแล้ว Rafa Silva ต้องมาแล้วแหละ จบจบไปตัวนี้ไส้ในร้อยหนึ่งนะตัวนี้ไส้ในร้อยหนึ่งนะ ขอลั่นๆทีเดียวจบไปเลย ถ้าได้มาอีกตัวนี้คือหน้าขาวอะตัวเนี้ย ถ้าได้ Rafa Silva มาขอโปะแป้งหน้าขาวเลยละกัน ลั่นลั่นไป ลั่นลั่นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลั่นลั่นไป Rafa Silva กูพูดตรงนะไม่เคยอยากได้มาก่อนจนมาถึงทุกวันนี้ ครั้งก่อนเคยเปิดได้ครั้งหนึ่งไป เสื้อเหลือง กูได้โกอีกแล้วโอ้โห มาทุกอาทิตย์เลยโกอ่ะ กูจะ full team โกได้แล้วผู้รักษาประตูเนี่ย โอ้โห ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก จะรั่วว่ะ มา มันอาจจะแบบสลับกันไงสลับกันมาไป จบจบไปทีเดียวบูทเขียวไปลูกพ่ออยากเล่นแล้ว ไม่ได้ต้องจัดต้องจัดไป ลั่นลั่น ยังไงก็ออกทุกคนพูดตรงๆลั่นลั่น ลั่นลั่นให้เด็กมันดูหน่อย วิธีการลั่นลั่นให้เด็กมันดู Rafa Silva จบจบไป Rafa Silva จบจบไปให้เด็กมันดู เสื้อแดงๆไง โอ้โหอาร์เซนอลกูได้กูมีอยู่แล้ว กาเบรียลอ่ะโอ้โหร่างเก่ามีอยู่แล้วโอ้โห มึงมาบ่อยจังเลย กูมีอยู่แล้วอ่ะตัวเนี้ย โอ้โห มึงจะมาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย ตัวมีไม่มาตัวมาไม่มี จะร้องว่า ได้ตัวเก่าอีกแล้วว่ะแต่ได้ลิเจมาโอเคอยู่ มาครับดูผลประกอบการสัปดาห์นี้บ้างครับได้ใครบ้างนะ ได้ผู้รักษาประตูมานะครับแล้วก็ ไอ เอฟ ของบาเยิร์นมานะส่วนตัวไม่น่าได้เล่นนะตัวเนี้ยโฮเพเยอร์ เฮ้ยความเร็วใช้ได้อยู่ ขอ ขอแบบ ขอลองแบบว่าปั้นลีเจมดูวะมาลีเจมจะตึงขนาดไหนมา มาขอลงแรงสักตาไปรีเจมไป ขอปิดคลิปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับคำสำหรับการล่าแพ็ค Player of the Week นะครับผม ใครที่ยังไม่ล่าก็อย่าลืมไปล่ากันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ได้ตัวไหน คอมเมนต์มาขิงกันได้เด้อสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ